หากินง่าย
หากินของสูงพี่น้องครับวันนี้
หากินง่ายครับ ละเอียดครับ เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้ง ค่อยๆเลยเจ๋ง เต็มเลยเจ๋งเต็มเลยเจ๋งมึงจะยกไม่ออกไหมเอาเอามันค่อยๆสั่นไปเรื่อยไหม
โอ้
โอ้โหเห็นว่าเป็ดมันให้
เออกูเห็นเพียงกูเห็นมึงไม่เห็นสิ ค่อยๆสั่นไปเรื่อยใจเย็น มันจะโดนยังสิได้ไข่มันเลยมึงไปหามัดมือก็ว่าพอได้ห้างมีไข่ เห็นบอกไข่มันเต็มอยู่ไหมน่ายบ่
เออใคร
มันมันเฮ็ดใจเย็นเอามันยังสิได้เลย่
ค อยๆ
ให้มันโยดโจดโจดอยู่ มันตากูห่าง
อันนี้ห้างเดียวเลยนี่พี่น้องอู้งามคัก
น้ามันเป็นยังไงวะ
ได้มือเฉามังนะครับ เพื่อนหักเพื่อนแพงนะครับ
นี่นี่เท่ก่อนวะนี่ นี่เท่ก่อนวะ
เบิ้งอะไรพี่น้องพูดอะไรยุบพูด
มันไหลไหลไหล
ดุกดักดุกดักดุกดัก
มันมัน มันมันเหลืออยู่ห้างหนึ่งเลยไม่เอาวะ
เอา
ว่าเอาอยู่ไปเลยมัน
เบิ้งแล้วครับ
พอแล้วเอาเอาล่องหมด
อันบ่ได้อิดน้ำมันอัน
ไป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 นี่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 
บ่ได้อิดได้ล่าน้ำมันแย่ไข่มดแดงก็มดแดงกัดนะครับอิดน้ำมันเบ้า
ไปไป
จุดอ้อนเอเล่เลยบ่เฮ้ย
คอยเอาลงเอาคอยเอาลง
เบิ้งเถอะนี่มารุ่นเด้อพี่น้องว่า สิได้หลายบ่ห้างเดียวได้นี่เอาลงมา ยายตึงกำลังเอาลงมา ปื๊ดสวยงามมาก เบิ้งพี่น้อง ปักหลายหนึ่งเขาใกล้บ่ได้มดแดงกัด
เท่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 มันสิเป็นเต่งตัวนี้
อู้แต่มางามแท้
เป็นได
อู้เออ
ห้าสิบบาททั้ง
พูดน่ะพี่น้อง
อีห้างหนึ่งอีห้างหนึ่ง
อืมเดี๋ยวไปเลี้ยงกูมาเลี้ยงเรา
งามแฮงงามแฮง
เขาขึ้นมันก็เปิด
นี่นี่
มันบ่ค่อยมีห้างเลย
โอ้พี่น้องเลย
พูดน่ะ
มือจะเป็นศพ
อู้หลายคักเอ้า พูดน่ะพ่อใหญ่ตึงอ่ะ
นี่ละหากินของสูง
มันต้องมันต้องเฮ็ดเองมันต้องเฮ็ดเองมันยังหูจัก
เอาขึ้นไปที่ไหน
เออ
คือเก่าอะไร
อ่ะอีกอีกอีกห้างหนึ่งก็พอละพี่น้องว่าที่บ่เอาหลายห้าง
ห้างเก่ายับขึ้นไปยับ ขึ้นไป
เดี๋ยวอะไร เดี๋ยวมันต้องเอา
นั่นแหละนั่นแหละ โอเค ตั้งเอา
อืม
เราให้ค่อยเฮ็ดแบบนี้กูไม่ได้เฮ็ดซอยมันได้บัตรนี่
มันฆ่านี่วะ
มันบ่ฆ่าเอาฆ่ากับสร้างแล้วมันก็ดีๆมันมันไข่มัน มันมาทั้งอยู่แล้ว แต่กูเมียแต่กูก็บ่บอกเมียกูเนาะ ไอ้เก๋เนาะเมียกูก็ ไปถามกูว่าเนี่ยอยู่ไส
มันมันติดไหมวะเฮ้ยเฮ็ดจังไดวะ
มึงพยายามเฮ็ดมันได้ตัว หาวิธีเขามันได้มันสู่เฮาได้อยู่เตียง เองยืนเอา แล้วก็มึงเรียนไปหาเลยมึงเรียนไปกับที่ยังบ่พอเลย
มาเพิ่งพี่น้องครั้งที่สามมาเด้อประเทศนี้ เบิ่งมือโปรรัด
ลูก แต่เมียกูแย่ขึ้นเลย ว่าก่อนกูแย่แย่
เออมันแง่ไปทู่ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเราบ่สบาย
นั่นแหละกูก็ขอแย่ไม่เสียพอกูให้แย่อยู่แล้ว
อยู่นิ่งๆไม่ได้แล้วครับ มือนี่ปันสมแล้วตอนนี้ เพราะอะไรเฮ้ย ให้กินผู้เดียวหรอก
โอ้ยพี่น้อง ภาพอาจสิขาดขาดได้หายเด้อ
ไปแล้ว
อันมดแดงมันเจาะ
เอาลงมา มาให้มันได้หน่อยก็
อ่ะ
โอ้
หมดเลย
ได้หลายได้หลายอยู่
ให้หน่อยก็หมดข้างน้อย
โอ้บ่บ่เด้ออันนี้สิได้หลายคักอยู่เด้อนี่
ข้างน้อยข้างน้อย ไม่ดี
อึบ มารุ่นพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่น
ข้างน้อย
เออสิบบาท
ข้างน้อย
อยู่ ยี่สิบ
อ่าพอดี
เออโอเค
แก้ไว้ค่ะเมียกูทำได้บอกเมียกูสิตากู
เออ เดี๋ยวญาติหักไรเมียนะ
แต่ว่ามีไม่หน่อยไม่ไม่ส่วนไม่แย่แล้วมันง่ายหน่อยมันแต่หน่อยมัน
อ่ะครับขอบคุณเจ้าภาพนะครับวันนี้ ไปหิว
แม่เฮ้ย
สวัสดีครับเอฟซีครับ
เบิ่งแน่เบิ่งแน่
วันนี้ อีกหนึ่งเมนูนะครับอาหารชั้นสูง
เบิ่ง
กว่าจะได้กินนะครับทั้งอยู่สูงทั้งเก็บทั้งขั้นทั้งแสบนะครับ ย่างเด็ดนะครับ ไข่มดแดงตรงๆนะครับ อาหารชั้นสูง
ผู้สายโทรมา
คันผู้ใดเห็นแล้วก็อย่าน้ำลายไหลนะครับ
มันมาน้ำสูแน่
มีพริก มีสะระแหน่นะครับ มีตะไคร่นะครับ เมนู ชั้นสูงนะครับ
ไม่ใช่ให้ บอกว่าไม่ยัง
โชว์ให้พ่อแม่พี่น้องน้ำลายไหลน้ำจะ ข้ามกัน อืม
ไม่เก่ง ว่าเราก็จะว่าอยากทำห้องดอก
บ่ได้กินตลอดปีตลอดตานะครับ เมนูจังซี่ มันต้อง กินเป็นนา ออกจากเมนูนี่ก็คือ สิก้อยกระป๋อมต่อนะครับ พอไปคล้องคว้างจีกระป๋อมแล้วไปพอหั่งมดแดง ก็เลยผูกทั้งสองอย่างนะครับ ได้มาสู่ พี่สู่น้องเบิ่ง เดี๋ยวอีกจะค้ำกัน โอ้แม่ครัวนี่เฮ็ดได้ดีครับ หอมสะระแหน่นี่หอมกับกับตะไคร่นะครับแล้วก็หั่นมะพริกใส่จักหน่อย ถ้าซื้ออยู่ร้านนะครับจานตำนี้ก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ นี่เขาหากินเองเขาหากินได้ก็หากินนะครับยุคโควิด บ่ต้องว่ายุคนั้นยุคนี้แล้วครับยุคนี้คือยุคโควิดมาแห้งนะครับ มันเป็นอย่างที่แซ่บนะครับ คันคนเคยกินคันลูกอีสานอยู่หุ่นอยากว่า ขึ้นโกโก้โกกว่าไปหาแง่ไข่มดแดงเนี่ยครับ ถือว่าเป็นเมนูที่ <coughs> อลังการ สุดยอดแล้วนะครับ ครับฝากกดติดตามเลยนะครับ ช่องหากินบ้านๆกับพ่อยี่ตึงนะครับ วันนี้ก็จะมี ก้อยไข่มดแดงแล้วก็ก้อยชีกระป๋อม ภาษาไทยเขาก็เขาเรียกก้อยกิ้งก่านะครับ <laughs> กิ้งก่าก้อยก็ได้ <laughs> เป็นอย่างที่หากินยากมากๆนะครับ บ่บ่บ่แม่นว่า มันบ่คือไปย่างตลาดแล้วไปซื้อนะครับ มันคนละฟิลกันที่เฮาไป ไปหาเองมาเฮ็ดกินเองจังซี่ คือความเมื่อยล้ากับความหิวนะครับมันสิเฮ็ดให้อาหารมันแซ่บนะครับ คนที่คนใดที่ว่าเบื่ออาหารโอ้ยกินนั่นก็บ่แซ่บกินนี่ก็บ่แซ่บ มาครับมาอยู่กับผม ผมสิเฮ็ดให้กับข้าวธรรมดาให้มันเป็นอาหารชั้นเลิศ ให้กินให้ได้ ผมสิพาไปย่างจักสิบโลมื้อนึงอ่ะ พาไปตึกแหพาไปตกปลาพาไป โจมจอจังซี่ แล้วสิฮู้จักว่าอาหารธรรมดานี่มันแซ่บส่ำใดอาหารที่คุณเคยเบื่อน่ะมันแซ่บส่ำใดมาครับมาอยู่กับผม มาหากินกับผม เดี๋ยวผมจะ บอกให้ฮู้ว่าอาหารมันแซ่บ <coughs> มันต้องแซ่บจากเฮาหา อย่าไปย่างตลาดมันง่ายเกินไปครับย่างเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตย่างไปซื้อ อยากกินผัดกะเพราย่างไปซื้ออยากกินไข่ก้อยไข่มดแดงย่างไปซื้ออยากกินลาบงัวย่างไปซื้อจังซี่ รสชาติมันบ่ดีนะครับอยากกินหยังเขาต้องลองไปหา หาบ่ได้เขาจึงไปซื้อมาเฮ็ดกินนะครับไม่เมื่อยเดี๋ยวมันจะแซ่บ โอเคครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับที่ติดตามครับ